เองขะนู้ทำไมโขกแต่งไม่หยุดแล้วนั่นนะเอ้าไปตาเสียสองเยอะอ๋อป้าเดี๋ยวนาวสี่วงดาวี่ดาวสี่สงหนึ่งแถมให้หนึ่งนาทีสา ที่บ้านอ่ะหกห้าหกสามเอามาเรียงข้างหน้าเลยนะเอามาเรียงเนาะเนาะหมดเวลาหมดเวลาจริงเวยววาววางจริงเลย